คุณจะทำอย่างไร ถ้าประวัติศาสตร์จำคุณในฐานะ จักรพรรดิผู้สร้างยุคทองที่รุ่งเรืองที่สุดของเอเชีย เป็นต้นแบบที่ญี่ปุ่นและเกาหลี ต้องส่งคนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อลอกการบ้านไปสร้างชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ประวัติศาสตร์หน้าเดิมนั้น ก็จำคุณในฐานะฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุดในครอบครัว ผู้ชายที่ยิงลูกธนูสังหารพี่ชายแท้ๆ และสั่งประหารหลานชายทุกคนเพื่อแย่งชิงบัลลังก์มาเป็นของตัวเอง นี่คือเรื่องราวของถังไท่จง หรือหลี่ซื่อหมิน ชายผู้แบกความย้อนแย้งที่หนักอึ้งที่สุดในราชวงศ์ถัง ทำไมคนมือเปื้อนเลือดถึงกลายเป็นกษัตริย์ที่โลกต้องคารวะ เขาเปลี่ยนความรู้สึกผิดให้กลายเป็นพลังในการบริหารบ้านเมืองได้อย่างไร และเส้นแบ่งระหว่างทรราชกับมหาราช จริงๆ แล้วมันห่างกันแค่ไหน ในซีรีส์นี้เราจะไปสำรวจชีวิตของผู้ชายคนนี้ในทุกมิติ ไม่ใช่แค่มิติของวีรบุรุษในตำราเรียน แต่คือมิติของมนุษย์ที่มีความกลัว ความทะเยอทะยาน และความโดดเดี่ยว ยินดีต้อนรับสู่รายการ เรื่องนี้มีที่มา กับซีรีส์ถังไท่จง บัลลังก์ที่เปื้อนเลือดพี่น้อง สู่ยุคทองที่โลกต้องคารวะ ถ้าพร้อมแล้ว เราย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งนี้กันเลยครับ ลองจินตนาการภาพของชายหนุ่มวัยเพียง 20 ต้นๆ ในชุดเกราะที่เต็มไปด้วยรอยดาบและคราบฝุ่น เขากำลังคุกเข่าอยู่กลางทุ่งหญ้าที่นองไปด้วยเลือดหลังจบศึกใหญ่ ในมือไม่ได้ถือแก้วเหล้าฉลองชัยชนะ แต่กำลังประคองร่างไร้วิญญาณของซาลู่จือ หมาศึกคู่ใจที่เพิ่งขาดใจตายเพราะรับลูกธนูแทนเขา นี่คือภาพชีวิตจริงของหลี่ซื่อหมิน ในช่วงก่อตั้งราชวงศ์ เขาไม่ใช่เจ้าชายที่นั่งสบายอยู่บนหอคอยงาช้าง แต่เป็นแม่ทัพที่ใช้ชีวิต กิน นอน และเกือบตายในสนามรบ เพื่อสร้างแผ่นดินให้พ่อและพี่ชายได้ขึ้นครองราชย์ ถ้าเปรียบราชวงศ์ถังเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ หลี่หยวนผู้เป็นประธานคือประธานบริษัทที่คอยดูภาพรวม แต่หลี่ซื่อหมิน ลูกชายคนรองคนนี้ คือ CEO ที่ลงหน้างานลุยทุกโปรเจกต์ด้วยตัวเอง ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ ในประวัติศาสตร์จีน โดยปกติแล้วผู้ก่อตั้งกับผู้พิชิตมักจะเป็นคนเดียวกัน แต่สำหรับราชวงศ์ถัง มันดันแยกกันคนละคน ขณะที่พี่ชายคนโตหรือรัชทายาททำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในเมืองหลวง หลี่ซื่อหมินคือคนที่ขี่ม้าออกไปปราบก๊กต่างๆ จนราบคาบ ความเก่งกาจระดับปีศาจของเขาทำให้กองทัพถังชนะศึกครั้งแล้วครั้งเล่า จนชาวบ้านและทหารทั้งกองทัพต่างพากันตะโกนสรรเสริญชื่อหลี่ซื่อหมิน ดังกว่าชื่อฮ่องเต้เสียอีก ความสำเร็จที่มากเกินไปเริ่มกลายเป็นภัยคุกคาม พ่อของเขาหรือถังเกาจู รู้ดีว่าลูกชายคนรองมีบารมีมากเกินหน้าเกินตาพี่ชาย แต่ครั้นจะลงโทษก็ไม่ได้ เพราะเขาคือฮีโร่ของชาติ พ่อจึงแก้ปัญหาด้วยการมอบตำแหน่งพิเศษที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ให้ชื่อว่า จอมพลกลยุทธ์สวรรค์ ตำแหน่งนี้ให้อำนาจหลี่ซื่อหมิน มีกองทัพส่วนตัว มีสิทธิ์ตั้งขุนนางของตัวเอง และมีตราประทับบริหารงานได้เอง ฟังดูเหมือนรางวัลใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของผู้เป็นพ่อ เพราะมันเท่ากับการแบ่งแยกอำนาจในแผ่นดินออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน ส่วนหนึ่งคืออำนาจตามจารีตประเพณีของรัชทายาท อีกส่วนคืออำนาจตามความสามารถของแม่ทัพใหญ่ บรรยากาศในราชสำนักเริ่มเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ งานเลี้ยงครอบครัวที่เคยอบอุ่น กลายเป็นสมรภูมิเย็นที่ต่างฝ่ายต่างจ้องจับผิด สายตาของพี่ชายที่เคยมองน้องด้วยความเอ็นดู เริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวง หลี่ซื่อหมิน ผู้ซึ่งเคยร้องไห้กับม้าที่ตายในสนามรบ ตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่นอกกำแพงจีน แต่อาจจะเป็นคนที่นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันในวังหลวง และถ้าเขาไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่เขาจะต้องร้องไห้เป็นรายต่อไป อาจจะไม่ใช่หมา แต่อาจจะเป็นศีรษะและครอบครัวทั้งหมด ความตึงเครียดนี้กำลังจะระเบิดออก ไม่ใช่ในสนามรบที่กว้างใหญ่ แต่ที่ประตูเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาล ในตอนหน้าเราจะเดินเข้าสู่ประตูเสวียนอู่ ประตูที่พี่น้องจะต้องคุยกันด้วยลูกธนู
เช้ามืดวันที่ 2 กรกฎาคม ปีคศ 626 ณ ทิศเหนือของพระราชวังหลวงฉางอัน หมอกจางๆ ยังปกคลุมกำแพงเมืองที่สูงตระหง่าน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของม้าศึก แต่มันไม่ใช่ความเงียบสงบยามเช้า มันคือความเงียบก่อนพายุจะเข้าถล่ม หลังกำแพงหนาทึบนั้น หลี่ซื่อหมินพร้อมด้วยทหารคู่ใจเพียงไม่กี่คนกำลังซุ่มรอด้วยใจที่เต้นระรัว เหงื่อเม็ดโป่งผุดขึ้นตามไรผม ไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะเขารู้ดีว่า ทันทีที่แสงแรกจับขอบฟ้า เขาจะต้องทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตลูกผู้ชาย นั่นคือการลงมือสังหารพี่น้องร่วมสายเลือด เสียงฝีเท้าม้าดังใกล้เข้ามา รัชทายาทหลี่เจี้ยงเฉิง และน้องชายคนเล็กหลี่หยวนจีกำลังขี่ม้าตรงเข้ามาที่ประตูเสวียนบู เพื่อเข้าเฝ้าฮ่องเต้ตามปกติ โดยไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นการเดินทางเที่ยวสุดท้าย ทันทีที่ม้าของทั้งคู่ผ่านพ้นประตูชั้นนอก สัญชาตญาณของรัชทายาทก็ทำงาน เขารู้สึกถึงความผิดปกติ ทหารยามหน้าตาไม่คุ้น บรรยากาศที่วังเวงผิดวิสัย เขาตัดสินใจดึงบังเหียนม้ากลับหลังหันเพื่อจะหนี แต่มันสายไปแล้ว เสียงตะโกนดังก้องมาจากด้านหลัง พี่ใหญ่ ท่านจะรีบไปไหน หลี่ซื่อหมินควบม้าออกมาขวางทาง วินาทีนั้น สายตาของพี่น้องประสานกัน ไม่มีคำพูดอธิบาย มีเพียงการกระทำหลี่ซื่อหมินง้างคันธนูจนสุดแขน เล็งไปที่พี่ชายคนโต คนที่เคยวิ่งเล่นด้วยกันตอนเด็ก นิ้วที่เคยสั่นทวายเมื่อตอนวางแผน ตอนนี้กลับนิ่งสนิทด้วยความจำเป็น ฟุบ ลูกธนูแหวกอากาศ พุ่งปักเข้าที่คอหอยของรัชทายาทอย่างแม่นยำ ร่างของพี่ชายร่วงลงจากหลังม้า กระแทกพื้นสิ้นใจตายทันที น้องชายคนเล็กเห็นภาพนั้นก็สติหลุด พยายามจะหยิบธนูของตัวเองมายิงตอบโต้ แต่ด้วยความตกใจกลัวจนมือสั่น เขาไม่สามารถง้างมันออกได้ และในชั่วพริบตาต่อมา ทหารเอกของหลี่ซื่อหมินก็พุ่งเข้ามาปลิดชีพเขาตามไปอีกคน เลือดสีแดงฉานนองพื้นหินหน้าประตูวัง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วในยามเช้า แต่โศกนาฏกรรมครั้งนี้ยังไม่จบ เมื่อหัวงูถูกตัด ต้องถอนรากถอนโคนให้สิ้นซาก ทันทีที่สิ้นเสียงดาบที่ประตูเมืองคำสั่งอำมหิตถูกส่งไปยังจวนของรัชทายาท ทหารบุกเข้าไปลากตัวหลานชายทั้ง5คนออกมาประหารชีวิตทั้งหมด เพื่อป้องกันการแก้แค้นในภายหลัง วันนั้นทั้งวัน ท้องฟ้าเหนือเมืองฉางอันดูเหมือนจะเป็นสีเลือด ชาวบ้านต่างปิดประตูหน้าต่างเงียบกริบ หลี่ซื่อหมินผู้ชนะในเกมนี้ เดินข้ามศพพี่น้องและหลานๆของตัวเอง มุ่งหน้าเข้าไปหาพ่อ เพื่อบีบให้พ่อมอบอำนาจทั้งหมดให้เขาแต่เพียงผู้เดียว ลูกธนูดอกนั้นที่ประตูเสวียนหวูไม่ได้แค่ปลิดชีพพี่ชาย แต่มันได้ฆ่าหลี่ซื่อหมินคนเดิมให้ตายไปตลอดกาลและให้กำเนิดจักรพรรดิถังไท่จงผู้โดดเดี่ยวขึ้นมาแทนที่คำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขาในคืนนั้นคงไม่ใช่ ฉันทำสำเร็จไหม แต่น่าจะเป็น จากนี้ไปฉันจะมองหน้าตัวเองในกระจกได้ยังไง ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ความรู้สึกผิดบาปที่กัดกินหัวใจนี่แหละ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้เขาต้องสร้างยุคทองที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่พอที่จะกลบเสียงกรีดร้องของวิญญาณพี่น้องที่ตามหลอกหลอน ในตอนหน้าเราจะไปดูวิธีการไถ่บาปของเขา โดยการเปลี่ยนคุกตารางให้กลายเป็นตำนานแห่งความเชื่อใจที่โลกต้องจารึก ลองจินตนาการถึงบรรยากาศในคุกใต้ดินที่มืดมิดและอับชื้นที่สุดของเมืองฉางอัน เสียงโซ่ตรวนลากไปกับพื้นหิน ดังเสียดแทงความเงียบ ที่นี่คือที่คุมขังนักโทษประหาร 390 คน ทุกคนกำลังนับถอยหลังรอวันถูกเพชฌฆาตลงดาบ แต่แล้ววันหนึ่ง ประตูคุกก็เปิดออก แสงสว่างส่องเข้ามาพร้อมกับร่างของชายผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน จักรพรรดิถังไท่จง เดินลงมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาทุกคน สิ่งที่พระองค์ประกาศออกมาทำให้ทั้งผู้คุมและนักโทษแทบไม่เชื่อหูตัวเอง พวกเจ้าทุกคนกลับบ้านไปซะ กลับไปหาลูกเมียไปช่วยที่บ้านเกี่ยวข้าวให้เสร็จ สั่งลาครอบครัวให้เรียบร้อย แล้วปีหน้า วันนี้เวลานี้ ให้กลับมารับโทษประหารที่นี่พร้อมกัน ไม่มีทหารคุมตัวกลับไป ไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัว มีแค่สัจจะของลูกผู้ชาย คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม นักโทษประหารเกือบ 400 คนที่ได้รับอิสรภาพ จะมีใครสักกี่คนที่ยอมเดินกลับมาหาความตายด้วยตัวเอง นี่คือการเดิมพันด้วยความเชื่อใจที่บ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน และมันเกิดขึ้นจากฝีมือของผู้ชายคนเดียวกันกับที่เพิ่งยิงธนูฆ่าพี่ชายตัวเอง นักวิเคราะห์ประวัติศาสตร์มองว่านี่ไม่ใช่แค่ความเมตตา แต่มันคือการไถ่บาปหลังจากเหตุการณ์นองเลือดที่ประตูเสวียนอู่ แม้หลี่ซื่อหมินก็ได้นั่งบัลลังก์มังกรสมใจ แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดีว่า ตราบาปของการเป็นฆาตกรฆ่าพี่จะติดตัวไปตลอดกาล ทางเดียวที่จะลบภาพปีศาจในสายตาประชาชนและในใจตัวเองได้ คือเขาต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เขาไม่ใช่ทรราชบ้าเลือด แต่เป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมที่โลกไม่เคยมีมาก่อน เขาต้องการเปลี่ยนการปกครองด้วยความกลัว ให้กลายเป็นการปกครองด้วยใจ เวลาผ่านไป1 ปี วันนัดหมายมาถึง ขุนนางในวังต่างกระวนกระวายเหงื่อตกกันทั่วหน้า เพราะถ้าไม่มีใครกลับมาเลยแม้แต่คนเดียว อำนาจและความน่าเชื่อถือของฮ่องเต้จะพังทลายทันที แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ที่เส้นขอบฟ้าฝุ่นตลบฟุ้งขึ้นมา กลุ่มคนจำนวนมากกำลังเดินเท้ากลับเข้ามาที่ประตูเมือง 1 10 100 จนครบ 390 คน ไม่มีใครหนีหายไปแม้แต่คนเดียว ภาพของนักโทษประหารที่เดินแถวกลับเข้าคุกด้วยสีหน้ามุ่งมั่นทำให้ชาวเมืองฉางอันถึงกับน้ำตาซึม วินาทีนั้น ถังไท่จงสั่งอภัยโทษให้กับทุกคนทันที ฉีกบัญชีตายทิ้ง และมอบชีวิตใหม่ให้พวกเขาได้กลับไปอยู่กับครอบครัวจริง ๆ เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำนานที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเขา จากคนแย่งบัลลังก์ให้กลายเป็นเทวดาเดินดิน แต่เดี๋ยวก่อน แม้เขาจะซื้อใจคนทั้งแผ่นดินได้สำเร็จ แต่ยังมีคนคนหนึ่งในราชสำนัก ที่ไม่เคยหลงกล ไม่เคยซาบซึ้ง และไม่เคยกลัวเขาเลย แถมยังกล้าชี้หน้าด่าฮ่องเต้กลางประชุม จนถังไท่จงเกือบจะสติแตกวันละหลายรอบ ชายคนนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่คือกรรมการขี้บ่นที่จะทำให้ยุคทองเกิดขึ้นจริง ในตอนหน้าเราจะไปรู้จักกับเว่ยเจิง ชายผู้เป็นเหมือนกระจกเงาที่กล้าสะท้อนความอัปลักษณ์ของจักรพรรดิโดยไม่กลัวตาย
บรรยากาศในท้องพระโรงวันนั้นตึงเครียดจนแทบจะจุดไฟติด ฮ่องเต้ถังไท่จง ผู้ที่เพิ่งจะสยบศัตรูมาทั่วทิศกำลังนั่งหน้าแดงก่ำ มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน เบื้องล่างนั้นไม่ใช่ศัตรูผู้รุกราน แต่เป็นชายชราท่าทางผอมแห้งคนหนึ่ง ที่กำลังชี้หน้าด่าพระองค์อยู่ ฝ่าบาททำแบบนี้ไม่ได้ นี่มันผิดจารีต นี่มันเห็นแก่ตัว เสียงด่านั้นดังลั่น จนขุนนางทั้งราชสำนักก้มหน้าเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าหายใจ ทุกคนคิดในใจเหมือนกันว่า วันนี้หัวของชายชราคนนี้หลุดจากบ่าแน่นอน ทันทีที่เลิกประชุม ถังไท่จง เดินกระแทกเท้ากลับเข้าตำหนักในด้วยความโมโหสุดขีด ตะโกนลั่นใส่พระมเหสีว่า ข้าจะฆ่ามัน สักวันข้าจะสั่งประหารไอ้แก่บ้านนอกนั่นให้ได้ คอยดูเถอะ ชายแก่ปากกล้าคนนี้คือเว่ยเจิง และความพีคมันอยู่ที่ประวัติของเขา เพราะก่อนหน้านี้เว่ยเจิงคือกุนซือคู่ใจของพี่ชายคนโตศัตรูเบอร์หนึ่งที่ถังไท่จงเพิ่งฆ่าไป แถมเว่ยเจิงคนนี้แหละ ที่เคยยุให้พี่ชายรีบชิงลงมือฆ่าถังไท่จงซะตั้งนานแล้ว ในวันที่ถังไท่จงยึดอำนาจสำเร็จ แทนที่จะสั่งประหารศัตรูหัวกะทิคนนี้ทิ้ง พระองค์กลับถามเว่ยเจิงว่าทำไมตอนนั้นเจ้าถึงยุให้พี่ข้าฆ่าข้า เว่ยเจิงตอบกลับไปหน้าตายว่า ถ้าตอนนั้นรัชทายาทเชื่อข้า ท่านก็คงไม่มีหัวมานั่งอยู่ตรงนี้หรอกคำตอบที่กวนประสาทแต่จริงใจอย่างที่สุดนั้นทำให้ถังไท่จงตัดสินใจจ้างศัตรูคนนี้มาทำงานด้วยทันที นี่คือศิลปะการบริหารที่เรียกว่า radical candor หรือการวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ถังไท่จงรู้ตัวดีว่า ตนเองเป็นคนอารมณ์ร้อน ดุดัน และมีความเป็นนักรบสูง สิ่งที่พระองค์กลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูในสนามรบ แต่คือการหลงระเริงในอำนาจ จนกลายเป็นทรราชเหมือนฮ่องเต้องค์ก่อนๆ พระองค์จึงต้องการใครสักคนที่ไม่เกรงกลัวบารมี ใครสักคนที่กล้าบอกว่าท่านกำลังทำผิด และเว่ยเจิงก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตลอดรัชสมัย เว่ยเจิงคัดค้านฮ่องเต้ไปกว่า 200 เรื่อง ตั้งแต่เรื่องใหญ่อย่างการเกณฑ์ทหาร จนถึงเรื่องส่วนตัวอย่างการจะไปเที่ยวล่าสัตว์ เขาเปรียบเสมือนระบบเบรกชั้นดี ที่ทำให้รถแข่งความเร็วสูงอย่างถังไท่จง ไม่แหกโค้งตกหน้าผา ความสัมพันธ์แบบคู่กัดนี้ดำเนินไปจนกระทั่งวันที่เว่ยเจิงเสียชีวิตลง ถังไท่จงร้องไห้หนักมาก และได้กล่าวประโยคทองที่กลายเป็นตำนานว่า
คนเราใช้ทองแดงเป็นกระจก เพื่อจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยได้ ใช้อดีตเป็นกระจกเพื่อเรียนรู้ความรุ่งเรืองและล่มสลายได้ แต่ข้าใช้คนอย่างเว่ยเจิงเป็นกระจก เพื่อส่องดูข้อผิดพลาดของตัวเอง วันนี้เว่ยเจิงตายจากไป ข้าได้ทำกระจกบานสำคัญแตกสลายไปเสียแล้ว การมีอยู่ของเว่ยเจิงคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ระบอบการปกครองของถังไท่จงแข็งแกร่งที่สุด เพราะมันคือระบบที่คำทักท้วงมีค่าเท่ากับคำสรรเสริญ เมื่อภายในบ้านเมืองนิ่งสงบ ระบบราชการตรวจสอบได้ และฮ่องเต้มีสติปัญญาที่เฉียบคม ตอนนี้มังกรหนุ่มตัวนี้ก็พร้อมแล้วที่จะสยายปีกออกไปนอกกำแพงจีน ในตอนหน้าเราจะเปลี่ยนฉากจากท้องพระโรงไปสู่เส้นทางสายไหม ไปดูกันว่าถังไท่จงใช้วิธีไหนถึงทำให้ผู้นำจากทั่วสารทิศยอมก้มหัวเรียกเขาว่าจักรพรรดิสวรรค์ ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณ ไม่ใช่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำแต่เป็นลานกว้างหน้าพระราชวังเมืองฉางอัน แสงไฟจากโคมนับหมื่นดวง สว่างไสวไปทั่ว แต่สิ่งที่แปลกตาที่สุดไม่ใช่ความหรูหรา แต่เป็นแขกที่มาร่วมงาน ในงานนั้น คุณจะเห็นชายร่างยักษ์ชาวเติร์กสวมหมวกขนสัตว์ นั่งดื่มเหล้าองุ่นอยู่ข้างๆขุนนางจีนชุดผ้าไหม ถัดไปเป็นพ่อค้าชาวเปอร์เซียหนวดเครายาวกำลังคุยธุรกิจกับพระสงฆ์จากอินเดีย และมีนักดนตรีผิวสีจากแดนไกลกำลังบรรเลงเพลงที่ผสมผสานดนตรีตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน ท่ามกลางความหลากหลายที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้นี้ ทุกคนต่างลุกขึ้นยืนพร้อมกัน หันหน้าไปทางชายคนเดียวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วตะโกนสรรเสริญด้วยภาษาของเผ่าตัวเอง แต่มีคำคำหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกัน นั่นคือคำว่า เทียนเคอหาน หรือเทียนเคอหาน คำนี้ไม่ได้แปลว่าฮ่องเต้ แต่มันแปลว่า ข่านแห่งสวรรค์ หรือผู้นำสูงสุดของชนเผ่าเร่ร่อน นี่คือเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ปกติเราจะเห็นแต่กำแพงเมืองจีนที่สร้างไว้เพื่อกั้นคนพวกนี้ออกไป แต่ถังไท่จงเป็นจักรพรรดิคนแรกและคนเดียวที่ทำลายกำแพงทางใจนั้นลง แล้วทำให้หัวหน้าชนเผ่าที่เคยเป็นศัตรู ยอมก้มหัวให้ด้วยความสมัครใจ คำถามคือเขาทำได้ยังไง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ดาบเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า soft power ถังไท่จงไม่ได้มองว่าจีนคือศูนย์กลางจักรวาลที่คนอื่นต้องศิโรราบ แต่เขามองว่าจีนคือพี่ใหญ่ที่ต้องดูแลน้องๆในระบบครอบครัวโลก พระองค์เปิดเส้นทางสายไหมให้เป็นเขตการค้าเสรีที่ปลอดภัย อนุญาตให้ศาสนาคริสต์ อิสลาม และโซโรแอสเตอร์ เข้ามาตั้งศาสนสถานในเมืองหลวง ลองนึกภาพพาสปอร์ตราชวงศ์ถัง หรือหนังสือผ่านทางที่พระถังซัมจั๋งถือไปอัญเชิญพระไตรปิฎก กระดาษแผ่นเดียวนั้นมีค่าดั่งทองคำ เพราะมันคือใบเบิกทางที่ได้รับการคุ้มครองจากข่านแห่งสวรรค์ ในยุคของถังไท่จง เมืองฉางอันจึงไม่ใช่แค่เมืองหลวงของจีน แต่มันคือนิวยอร์กหรือลอนดอนในยุคปัจจุบัน เมืองที่มีประชากรแตะ1 ล้านคนเป็นที่แรกของโลก เมืองที่คนต่างชาตินับแสน เดินสวนกันขวักไขว่โดยไม่ถูกเหยียดเชื้อชาติ นี่คือจุดสูงสุดของชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง จากลูกคนรองที่ต้องฆ่าพี่แย่งบัลลังก์สู่จักรพรรดิที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นราชาแห่งราชา แต่มีคำกล่าวว่า ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ขณะที่ถังไท่จงกำลังมองดูความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่ตนสร้างขึ้น เมื่อเขาก้มมองดูเงาสะท้อนในถ้วยเหล้า เขากลับเห็นภาพชายชราที่เหนื่อยล้าและโดดเดี่ยว เพราะในขณะที่เขาปกครองคนทั้งโลกได้ เขากลับกำลังจะสูญเสียสิ่งเดียวที่เขาปกป้องมาตลอดชีวิต นั่นคือ ครอบครัว ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเดิม ลูกชายของเขากำลังจะเริ่มระแวงกันเอง พี่น้องกำลังจะฆ่ากันแย่งสมบัติ เหมือนกับที่เขาเคยทำกับพี่ชายที่หน้าประตูเมืองในวันนั้นไม่ผิด ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะไปดูบทสรุปที่เจ็บปวดที่สุดของยอดคน เมื่อพ่อผู้ยิ่งใหญ่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความรักกับอนาคตของชาติ
สายลมหนาวของฤดูเหมัน พัดผ่านระเบียงพระราชวัง ใบไม้แห้งปลิวว่อน ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน เหมือนกับสุขภาพของถังไท่จงในวัย 50 ปี ที่กำลังทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ชายชราผู้เคยขี่ม้าไล่ล่าศัตรูมาทั้งชีวิต วันนี้เขากลับทำได้แค่นั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ในมือถือพู่กันที่สั่นเทา พยายามเขียนบันทึกเล่มสุดท้าย ที่ชื่อว่าตีฟ้าน หรือแบบแผนจักรพรรดิเพื่อหวังจะใช้สอนลูกชายให้เป็นฮ่องเต้ที่ดี แต่ความเจ็บปวดที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่โรคร้ายที่รุมเร้ากาย มันอยู่ที่แผลใจที่กำลังกลัดหนอง ตลกร้ายที่สุดของโชคชะตา คือประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยเดิมอย่างน่าขนลุก ลูกชายคนโตหรือรัชทายาทกำลังวางแผนกบฏ เพราะกลัวว่าจะถูกพ่อปลด ส่วนลูกชายคนรองที่เก่งกาจก็กำลังสะสมกำลังพล เพราะอยากจะเป็นเหมือนพ่อในสมัยหนุ่มๆ ภาพที่ถังไท่จงเห็นตรงหน้าไม่ใช่ครอบครัวที่อบอุ่น แต่เป็นภาพซ้อนทับของเหตุการณ์ ประตูเสวียนงูเมื่อหลายสิบปีก่อน วันที่เขาเคยลงมือฆ่าพี่น้องตัวเอง เสียงกรีดร้องในอดีตดังกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เหตุการณ์ดำเนินต่อไป คนที่ต้องตายคือลูกในไส้ของเขาเอง นี่คือบททดสอบสุดท้ายที่ยากกว่าการรบกับข้าศึกนับแสน ถังไท่จงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้เลือกลูกคนที่เก่งที่สุดให้สืบทอดบัลลังก์ เพราะกลัวว่าจะเกิดการฆ่ากันอีก แต่เขาเลือกลูกคนที่หัวอ่อนที่สุด และจิตใจดีที่สุด อย่างหลี่จื้อขึ้นมาแทน การตัดสินใจครั้งนี้คือการยอมหักดิบความฝันของตัวเอง เขายอมให้ราชวงศ์ถังได้ผู้นำที่ไม่เก่งกาจนัก เพื่อแลกกับการรักษาชีวิตของลูกๆทุกคนเอาไว้ เขาเนรเทศลูกชายตัวแสบออกไปอยู่หัวเมือง แต่สั่งห้ามประหารชีวิตใครทั้งสิ้น และในวาระสุดท้ายของชีวิต ถังไท่จงได้สั่งเสียเรื่องสุสานของตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการสมบัติล้ำค่าฝังลงไปพร้อมกับร่าง แต่เขาขอให้สลักรูปปั้นของกษัตริย์ต่างแดนทั้ง 14 แคว้นไว้หน้าสุสาน เพื่อเป็นเกียรติแก่เพื่อนและศัตรูที่เคยยอมก้มหัวให้เขา เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง ถังไท่จงจากโลกนี้ไปในฐานะเทียนเคอหาน หรือจักรพรรดิโลก ผู้สร้างยุคทองที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็จากไปในฐานะพ่อผู้พ่ายแพ้ ที่ไม่สามารถสร้างความรักในครอบครัวได้สำเร็จ มรดกที่เขาทิ้งไว้คือแผ่นดินจีนที่ยิ่งใหญ่ กฎหมายตราตั้งที่ยุติธรรม และบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เรารู้ว่าอำนาจอาจจะซื้อโลกทั้งใบได้ แต่มันไม่เคยซื้อความไว้เนื้อไว้ใจในครอบครัวได้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของถังไท่จงจบลงตรงนี้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ การตัดสินใจเลือกทายาทที่หัวอ่อนในวันนั้นของเขา กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เพราะลูกชายที่แสนดีคนนั้น ภายหลังได้ตกอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีองค์แรกและองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีน นางคือบูเช็กเทียน ดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์จะชอบเล่นตลกกับความพยายามของมนุษย์เสมอนะครับ แล้วคุณล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มองเห็นถังไท่จงในมุมไหนชัดเจนกว่ากัน ระหว่างวีรบุรุษผู้สร้างชาติ หรือมนุษย์พ่อที่แบกความทุกข์ไว้จนวันตาย